อันจิ้มเหรอครับมันเข้าจอบ่ได้
อืม
คือเบิ่งใน <laughs> YouTube
อันนี้เนื้องัวครับ แต่เป็นเจ้าบักนาว อืม ปั๊บ นะพี่น้อง กระเพาะหมู ทั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วครับวันนี้มากินกองผสมครับ มีทั้งเนื้อสันทั้ง กระเพาะหมูครับผม
ครับ
ทั้งหมูทั้งงัวกินสลับกันไปครับ
ครับหมูปะทะงัวครับวันนี้
สิบเอ้ยสุกๆดิบๆประมาณนี้ <laughs> สุกทั้งดิบ
มาครับ
ธรรมดาครับต้องกินดิบแน่ต้องกินสุกแน่ ปนกันไป แต่อะไรในท้องเขาแล้วครับ <laughs> กินยากดอก
เอาครับนี่ เอาเลย
<laughs> กินน้ำครับ
อืม เตรียมจวก เสียเย็นอย่างดีเอาเขาสาใจกัน
เขาลงเตรียมครับ
อืม เขาสากินไอ้น้ำสับปะรดน้อยนึงครับ เพิ่นดีขึ้นแล้ววันนี้กินครับ มาครับบัดนี้ เขา เรื่องเลยบัดนี้ครับ จวดน้ำกัน ปีดำจ้าพี่ชอบปีดำนี่เห็นกวางมายำมัง
เขาเป็นเราเห็นเจ้าเทีเดียว
เอาครับ
กลับมาขายเขา
เอาพอหมู พอหมูไปชวน
ครับนี่มี ขายว่าอะไรครับเนี่ย
นี่ครับ ครับ เอาไปแซ่บพร้อมครับอืม
หมูน้ำสร้างปลา
อ่าครับพี่น้องกินน้ำกัน อืม หอมจัง ขอเบ้าจ้ะสวยก่อน อือ โอ้ เป็นจากน้ำมันหันครับอืม อืม อาเจียบาก ผมหยิบใส่ผักครับ เออทักทายกันครับพี่น้องเอ้ย ผักหลายๆ ฝูงบินต่ำคำมันนี่มันก็มาอยู่ครับ อืม
ไม่เสียผ้าพ่ออยากเอาไปหากันกินเหมือนครับมันเข้าจอว่าได้
อืม
คือเบิ่งใน <laughs> YouTube นะ
อันนี้เนื้องัวครับ ถ้าเป็นเจ้าบักนาว อืม จะเป็นแบบเด้อ
ครับใบชะพู คือเลือด
อืม พอหมูย่างกรอบๆครับ
เอาไทยตกลาวมีผักอีเลือดไหม
อืม
คนไทยคนอีสาน เนี่ยเนาะผักอีเลือดคนไทยมา ซ้ำไข่ดังไข่ดังดังไฟ คนไทยคนอีสาน คนไทยผมก็ทืนคนอีสาน ทำค่อยทำค่อย ค่อยเห็นก่อน
ใครดังใครดังดีดังไฟดี
ดังไฟ ทำค่อยเฮ็ดก่อยเฮ็ดก่อย เอาใส่เอาแห้งเติบ เขาเอิ้นว่าการสื่อสารครับ มีสี่ภาษา ภาษาพูดภาษาฟังภาษาเขียนภาษาท่าทาง
อ่า
เห็นไหมครับภาษามือพวก ในโทรทัศน์ มารยาทในการฟังมารยาทในการพูด
อืม เขาอยู่ไกลทั้งเสียเขา ตะโกนบ่ได้ยินเลยครับ เขาแบบ โบกมือโบกมือ เฮ็ด
ขายพวกสัญญาณมือพวกอะ
อืม เบิ่งตากันพอแล้ว
โอ้ เอฟ สิบแปดแล้วซุมื้อนี้ผมตั้มแล้ว
อืม เจ็บตัวละ ร้านนี้บ่แซ่บยัง พอหมูย่างกรอบๆเจ้าเนื้อบ่ย่าง ครับ เนื้อสดๆ นี่หอดพี่ครับสามสิบกีบ น่าจะอยาก อืม จุ่มเจียว
กึดกึดกึดไปแล้วครับ
อืม บรรยากาศ จำจำป่ะ เข้ากันเป็นยัง เจ้าสม อืมบ้าน เห็นเจ้าครับผักบัง อืม
มาแถวบ้านผมบุญประกาศนะครับบุญพระเวทวันที่สิบเอ็ดหน่วยเพิ่นข้าวกองบอกนะผู้เฒ่าผู้แก่บอกนะครับ
อืม
เดือนมีนาคมครับผม รอข้างขึ้นข้างมันได้เพิ่งปฏิทินอยู่
อืมเชิญพระเวทได้ครับบัดนี้ครับ
เพิ่งพระเวทกลับบ้านได้บ่เนี่ย
อืมชาติที่หาร่อยจิ
เอาที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ ตอนนี้เสวยจิ
อ่านเบิดเลยก็เลยเราเลย
อืม
เขาวงกตเนาะ มันพวกเห็นคกขึ้นคือเขาเนี่ยครับเนี่ยครับ
อืม สุดยอด อีกแผนครับ ควรทำ บ่คัก แต่เมื่อยจะยังไปจังซี่ครับ มาพี่น้องมา โอ้กินบ่ดังมันเย็น น้ำนี่เย็นกินบ่ดัง คือมันเห็นความหนาแน่นของ มันนี่มั้ง แต่อาการเดิมคือเก่าครับ อืม เอาแก้วแตกกันครับ ว้าววันนี้
เราผู้แก่ว่าคนเฮาต้องมีฮีตมีคองนะครับเพิ่นว่า
อืม
ฮีตสิบสองคองสิบสี่เพิ่นว่าเพิ่นว่า ฮีตสี่คองเที่ยงฮีตบ้านคองเมือง
อืม
เพิ่นว่าให้ผมบ่จำอะไรกันต่อไปนี้
ให้กันไปหลายๆอย่างครับมันก็แซ่บ อืม กึดกึด อ้ามครับวันนี้ หาปลาไหลอยู่ด้วยครับเด้อ จะได้ปลาไหล เดี๋ยวมาแค่สู้กิน
สามปลาไหลนะครับเนาะ พี่คากนี่เดี๋ยวผมมา ได้
ปลาไหลกับ ต้ม เปรี้ยปลาไหลผัดเปรี้ยปลาไหลธรรมดาแล้ว ผมเฮ็ดใต้น้ำปลาไหลครับ อืม เฮ็ดแบบไก่อูอูไก่ เทออกมาผัวเลย อ่า
ตัวเลยเนี่ย
อืมเป็นตัวมีเสียงร่อนพร้อม กินเลยครับบัด นอนสุดยอด ไปคำเลยครับ น้ำพริกสุก อือหือ โอ้แซ่บแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย มาเลยมาเลย พี่น้องเอ้ย
มาอื่นกันเดี๋ยวดีบาไปแล้วครับ
อืม เอา บาทเนี่ย ตายแล้ว เนาะ ออกไปนอนกับช่างละจ้ะไม่ต้อง เผ็ด
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ <laughs> กินว่าเผ็ดแต่ว่าพริกว่าแท้อีกแล้ว <laughs> ไปเลยครับคนเฮา เฮาต้องผิวไว้ตามสายน้ำนะ เดี๋ยวสิ่งอันใดเฮาต้องต้อง <laughs> เข้าเมืองตาดูต้องดูตาตามครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายดูทำเล่น มันมีดินเหนียวครับผมเข่าติดมือ นี่ก็บอกพ่อฮานะครับเด้อ คือว่าไปเห็นคนก็ต้อง คนเฮาต้องเกรงใจกัน มีการเกรงใจมีการ เคารพสถานที่ให้เกียรติสถานที่ครับผม ทุกมื้อนี้ก็มีหยังหลายนะครับ คนเฮาได้เกรงใจกันให้เกียรติกันอยู่ได้แล้วครับผม ถ้าสิมาถ้าจะสู้กันเถียงกันมันก็ผิดกันเบิดมื้อครับ ต่างคนต่างมายอมกัน ผู้หนึ่งเป็นน้ำผู้หนึ่งเป็นไฟ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ คนเฮาก็ต้องมีการนั่นกันครับ ครับผมสำหรับผมก็มีเท่านี้แหละครับ
สวัสดีครับ